เรื่องนี้เนี่ยมันมีประเด็นที่น่าสนใจนะคะเมื่อกระแสสังคมเอ่อเขาเรียกร้องเรื่องนี้กันมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอย่างกรณีของคุณหญิงแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาแล้วก็อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม คุณหญิงท่านได้ลุกขึ้นอภิปรายในการประชุมวุฒิสภาและประเด็นที่คุณหญิงลุกขึ้นอภิปรายเนี่ยน่าสนใจจริงๆค่ะเพราะด้วยความที่คุณหญิงเนี่ยเป็นคน เคยอยู่ในกระทรวงยุติธรรม
ฮะ
แล้วก็ได้รับทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะกับเรื่องของการ ลดโทษเนี่ยนะคะคุณหญิงบอกตีแผ่เลยว่ามันมีประเด็นเนี่ยอยู่ สองสาม ประเด็นด้วยกันประเด็นแรกคือเรื่องของนโยบายคือเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้มีกรอบกฎหมายที่ชัดเจนนโยบายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับเป็นกฎกระทรวงที่ถูกดำเนินการระหว่างข้าราชการกับรัฐมนตรี มันก็เหมือนกับพอมันไม่มีกรอบที่ชัดเจน
อืม
การดำเนินการทุกอย่างก็อยู่ที่ดุลพินิจด้วยประเด็นที่สองคือเรื่องของการพิจารณาราชทัณฑ์เคยชี้แจงว่าไม่เคยมีการประชุมกรรมการคัดเลือกอย่างจริงจัง
ครับ อ้าว
ข้างล่างเสนอขึ้นไปยังไงก็เซ็นไปตามนั้น
อืม
เดี๋ยวไปฟังเสียงแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ชี้แจงอภิปรายเรื่องนี้ในที่ประชุมวุฒิสภาค่ะ
เรื่องของการลดโทษผู้กระทำความผิด สามประเด็นประเด็นที่หนึ่งค่ะ โทษที่เป็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน โทษที่เกี่ยวกับการค้ายาเสพติดหรือจัดยาเสพติดมาให้ผู้เสพ และโทษที่เกี่ยวกับความผิดต่อเนื่องหรือการกระทำผิดอันเป็นความรุนแรง ไม่เท่ากับโทษของการลักวิ่งชิงปล้น ข้อที่สองค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ กรมราชทัณฑ์มีกฎหมายแต่ในกฎหมายไม่ได้มีกรอบใหญ่ที่จะกำหนดชัดเจน แต่ให้ไปเป็นกฎกระทรวงที่เป็นระเบียบปฏิบัติ ระเบียบหรือกฎเหล่านี้จะถูกดำเนินการระหว่างข้าราชการประจำกับรัฐมนตรี ทำอย่างไรจะทำให้มีส่วนร่วมจากภาคอื่นเช่น จากภาคประชาชนหรือจากศาล ประเด็นที่สำคัญประเด็นที่สามค่ะ ในการพิจารณาลดโทษประกอบไปด้วยเรื่องแรก คือเรื่องนโยบาย แน่นอนเมื่อไม่มีกรอบกฎหมายชัดเจนนโยบายจึงอาจจะเบี่ยงเบนหรือถูกดึงให้ไปด้านใดด้านหนึ่ง ซึ่งในครั้งนี้ก็จะเห็นได้ว่าผ่านครม.ก็ยังออกมาได้ ในเรื่องที่สองค่ะ ในเรื่องการมีกรรมการเป็นผู้พิจารณา จากกรณีที่เคยเกิดขึ้นราชทัณฑ์ก็เคยชี้แจงหรือเคยได้ให้ข้อมูลชัดเจนว่า จริงๆแล้วกรรมการไม่ได้มีการประชุมคัดเลือกอย่างจริงจัง แต่เป็นที่หน่วยล่างเสนอขึ้นมาก็เป็นการเซ็นผ่าน สิ่งนี้ทำให้เกิดความผิดพลาดขึ้น ตรงนี้ก็ควรจะมีการตรวจสอบนะคะและมีคนนอกเข้า ในส่วนการพิจารณาประเด็นสำคัญประเด็นที่สามก็คือ Big Data ของกระบวนการยุติธรรม เรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่ไม่ใช่เฉพาะ Big Data ของกระบวนการยุติธรรมเป็น Big Data ของทุกหน่วยซึ่งการบูรณาการร่วมกันมีปัญหา จากกรณีฆาตกรต่อเนื่องที่ถูกปล่อยออกมาแล้วไปฆ่าผู้อื่น ทางราชทัณฑ์ยืนยันไว้ในได้ชี้แจงในครั้งนั้นว่าเขาไม่เคยรู้ข้อมูลว่าสมคิดเคยทำความผิดอะไรบ้าง เช่นเดียวกัน